เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่เหนื่อยล้าถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้นคิดถึง
นั้นคิดถึ ง นะนะ มา ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
เพราะเธอ
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไร ในสิ่งที่มาจากใจของเธอ จะมองตรงนั้นแล้วภาพมันเบลอ ให้ฉันพูดแทนได้ไหม จับมือฉันตอนที่ไม่มีใคร กันในฉันทุกๆคืนแค่นั้น สติ๊กเกอร์ที่ส่งหากันที่ส่งให้ฉันทุกวัน แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
ที่ตื่นเช้ามาแล้วเจอคือความง่ายๆว่า morning แค่นั้นนะไม่ไม่ดีทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดิ
จะบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีนะ เพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารักอะ
You got me bad bad ก็แบบว่า get get love it ความรู้สึกมัน over เราได้แค่จะบอกว่า miss you
Well that is more I just want you more and more again ก็ทำให้ขอ job that I'll give you all
ถ้าฉันต้องไปเจอที่ไหนก็ไปส่ง ถึงจะงงแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีพาแบบนี้ก็ยังทนขอเป็นเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมด
ใครว่าธรรมดาพอมีให้กันมา daily
เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านี้แบบนี้เนี่ยละที่ I
You can call me love and you can call me Avery
ถ้ายังไม่เข้าใจจะเรียกเธอให้ดังๆว่า baby แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำน้อยแต่ มันมากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมายเธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอนั้นมันดีแค่ไหน มันมากมายเธอคิดว่าไม่เท่าไรแต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน ดูน้อยนะ สำหรับเธอแต่มันมากมายสำหรับฉัน
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ ถือว่าเป็นวันดีนะคะ ถือว่าเป็นวัน ที่ นักเรียนจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เพราะเป็นวันปัจฉิมนิเทศนะคะ เป็นวันปัจฉิมนิเทศ ครูวันก็ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนด้วย ในวันนี้ที่ สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ทั้งนักเรียนชั้นทั้งสองห้องไม่ว่าจะเป็นป หกทับหนึ่ง ป หกทับสอง นะคะ ครูหวังว่า นักเรียน คงจะได้ผลการเรียนที่ดีนะคะ ในปีนี้และ สามารถที่จะสอบ ผ่าน และก็ไปสอบผ่านแล้วก็เข้าเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งคือ นักเรียนเก่งมากนะคะ ที่สามารถ สอบ โอเน็ตได้ผลการเรียนถือว่าอยู่ในเกณฑ์น่าพอใจ และทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียงผ่าน เอ่อ เกณฑ์การผ่านเป็นที่น่าพอใจ คือผ่านทุกกลุ่มสาระทั้งสี่กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ค่าเฉลี่ยเป็นที่น่าพอใจมากนะคะ ครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะ แม้ว่าปีนี้นักเรียนป หก จะมีจำนวนมากกว่าทุกปีนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบแปด คนก็ตาม แต่นักเรียนก็สามารถทำคะแนนได้ดีนะคะ ในรอบปีที่ผ่านมาที่ครูได้สอนนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนอาจจะดื้ออาจจะซนบ้าง แต่นักเรียนก็ยังตั้งใจเรียนและฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ จนมาถึงวันนี้ได้ ครูก็ขอชื่นชมนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะนักเรียนป หกทับสอง แม้ว่าจะเกเร พูดจาไม่ไพเราะ ไม่เป็นที่ชื่นชอบของคุณครู แต่นักเรียนก็ยังพยายามนะคะ พยายามเล่าเรียนหนังสือจนจบนะคะ ในวันนี้ครูก็ขอแสดงความยินดีด้วย และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนเมื่อจบจากโรงเรียนวัดโพธิ์ไปแล้ว จะเป็นเด็กดีนะคะ เมื่อไปเรียนต่อชั้นม หนึ่ง ที่โรงเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นได้โรงเรียนโพธิสาร หรือโรงเรียนมหันนภารา หรือสุวรรณพับพา หรือโรงเรียนฉิมพี หรือโรงเรียนอื่นใดในกรุงเทพ หรือต่างจังหวัดก็ตาม เพราะบางคนอาจจะไม่ได้เรียนในกรุงเทพ กับอาจจะต้องกลับไปเรียนต่างจังหวัด ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ และเป็นที่ชื่นชมของโรงเรียนนั้นๆ และถ้านักเรียนว่างๆ ก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนวัดโพธิ์สถานที่ที่สอนนักเรียนแห่งนี้ได้นะคะ ส่วนเมื่อนักเรียนกลับมาอาจจะไม่เจอคุณครูแล้ว แต่ถ้านักเรียนคิดถึงครูอาจจะติดต่อครูทางไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ ครูก็จะดีใจ ในโอกาสนี้ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขทุกคนในวันนี้ ก็โชคดีนะคะ รักทุกคนค่ะนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยังจำครูเมย์ได้อยู่ใช่ไหมคะ ดีใจด้วยนะคะที่จบป หก แล้ว เทอมหน้าเด็กๆก็จะเป็นเด็กมัธยมเต็มตัวแล้ว การศึกษาเล่าเรียนก็จะต้องเพิ่มมากขึ้น ครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี ขยันหมั่นเพียรนะคะ ชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จ การเรียนรู้ ไม่ใช่มีเฉพาะ ในหนังสือเรียน หรือไม่ได้เรียนแต่วิชาการอย่างเดียวนะคะ นอกจากเรียนวิชาการแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เรียนรู้ชีวิต เรียนรู้ชีวิตตัวเอง เรียนรู้ชีวิตคนอื่น เรียนรู้สภาพแวดล้อมภายนอก เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้นั้น มันจะดีหรือไม่ดี มีถูก มีผิด มีผิดหวัง มีสมหวัง เราก็สามารถนำมาเรียนรู้ได้ แล้วเราก็นำมาปรับปรุงตัวเรานะคะ และนำไปพัฒนาตัวเรา ถ้าสิ่งนั้นดีนำไปพัฒนา ถ้าสิ่งนั้นไม่ดี เราก็ลดละเลิก หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เจอหนทางที่ดี นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะได้เรียนรู้และนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตัวเอง จนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรียนในระดับใดก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาทีรักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกรักเสมอรักเราที่อยู่ด้วยกันตลอดไป
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกนาที
รักเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน
รักของฉันนั้นคือเธอ รักเสมอทุกคืนวัน
รักเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป